รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมโอ๊ตกุรชาหรูวัฒนะกับรายการ Motorsport Pushing the Limit ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 เช่นเดิมครับ กับเวลาดีๆ อย่างนี้ครับ ก่อนที่จะรับประทานอาหารกลางวัน หรือก่อนที่จะออกไปเล่นน้ำสงกรานต์กันครับ วันนี้ครับเราจะกลับมาติดตามเรื่องราวของการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบแบบ One Make Race กับการแข่งขันในรายการของ Toyota Gazoo Racing Motorsport ในปีที่ผ่านมาครับกับ 2 รุ่นการแข่งขันที่เหลือกันต่อเลยดีกว่าครับ ผมขอเริ่มกับรุ่นการแข่งขันที่ผมได้เกริ่นไว้ท้ายรายการเมื่อวานนี้ครับ ว่าตำแหน่งแชมป์ประจำปีของการแข่งขันในรุ่นนี้นั้นตกเป็นของเด็กหญิงวัยเพียง 14 ปี และเพิ่งลงทำการแข่งขันเป็นปีแรกกับการแข่งขันในรุ่นใหญ่อย่าง Hilux Revo One Make Race ครับ และตอนนี้ครับผมได้มาอยู่กับแชมป์ของ Hilux Revo One Make Race 2022 แล้วครับ น้องน้ำปั่นครับปัณณลินทวยเดชสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าน้องน้ำปั่นตอนที่เป็นแชมป์ประจำปี 2022 ตอนนั้นอายุแค่
14ค่ะ 14 ปี
เพิ่ง จะอายุ 15 ในเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี้เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ต้องถามก่อนครับว่าประสบการณ์ที่เข้ามาแข่งขัน Hilux Revo One Make Race ปีแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ด้วยความที่ปีแรกอะค่ะน้ำปั่นไม่ได้ขยับมาเป็นรถเก๋งแต่ว่าขึ้นมาเป็นกระบะเลยก็
ครับ
กังวลมากในตอนแรกที่คุณพ่อบอกมาว่าจะได้ลงกระบะก็กังวลสุดๆเลยค่ะเพราะว่า แบบ มันเป็นรถแรกด้วยเนอะ แล้วรถแรกก็คือกระบะเลยแล้วทุกคนก็บอกว่ามันยาก
ครับ เป็นรถยนต์รถใหญ่คันแรกเพราะก่อนหน้านี้น้องน้ำป่านนะแข่งขันโกคาร์ทมาก่อนถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะเป็นรถเล็กค่ะ
พอเสร็จจากโกคาร์ทขึ้นมาขับรถใหญ่คุณพ่อเลือก Hilux Revo
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไง
โอ้ตอนนั้นรู้สึกอย่างเดียวก็คือเครียดเครียดเลยแล้วก็คือกังวลหนักมากๆอะค่ะเพราะว่า
ครับ เพราะว่ามันมีหลายเรื่องถูกไหมอย่างแรกก็คือจากรถโกคาร์ทขึ้นมาเป็นรถกระบะ
เพราะว่าใช่ ใช่แล้วมันต้องกังวลเรื่องเกียร์เรื่องคลัตช์
อ๋อเกียร์ธรรมดาถูกไหมครับเพราะว่าโกคาร์ทไม่มีเกียร์
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่มีเกียร์ค่ะ
แล้วเราตอนนั้นเราขับรถเกียร์ธรรมดาเป็นแล้วหรือยัง
ยังค่ะยังไม่เป็น
ยังไม่เป็นด้วย
รถแรกที่ขับเกียร์ธรรมดาก็เป็นรถกระบะเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
กระบะมันเป็นรถที่รถใหญ่มันมีโมเมนต์เยอะและน้ำหนักที่เยอะอะค่ะ
ครับ อืม
เวลาขับอะมันก็มีสายไปสายมา
ก็เรียกได้ว่ามันไม่เหมือนกับโกคาร์ทเพราะว่าโกคาร์ทเนี่ยมันอยู่ติดพื้นเลย
อืมใช่ ใช่ค่ะ
พอเป็นรถยนต์เนี่ยมันสูงกว่า
ใช่แล้วมัน
แล้วพอเป็นขับหลังคันใหญ่โมเมนตัมมันเยอะ
อืม ใช
เวลาเลี้ยวโอ้โหแล้วงี้ฝึกนานไหมคะ
่
ฝึกจากอะไรก่อนอย่างแรกอาจจะต้องฝึกขับเกียร์ธรรมดาก่อนถูกไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าฝึกกระบะเลยก็
ก็กระบะของที่บ้านเลย
กระบะเลย ใช่ค่ะ
คุณพ่อสอน
ไม่ไม่มีใครสอน
ไม่มีใครสอนด้วยเอาแล้วหนูฝึกยังไงคะ
ไม่มีใครสอน ก็ตอนนั้นพี่บัสเป็นคนฝึกให้อะค่ะ
สรสดก
ใช่
สุรศักดิ์ดาเกงฝึกให้
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วความยากง่ายพอลงมาขับ
อืม ยากยากเลยเพราะว่า ด้วยความที่หนูมาจากโกคาร์ทการแก้อาการรถอะไรมันก็ง่ายกว่าตั้งเยอะอะค่ะพอมาขับกระบะมันเวลามันแก้อาการมันแก้อาการยากคือมันเหวี่ยงก็คือเหวี่ยงเหวี่ยงเลย
ค่ะ อืม หมุนไหม
หมุนเยอะมาก
หมุนเยอะมากเลยเหรอ
หมุนเยอะมาก
นั่นคือในตอนที่ซ้อมถูกไหมคะ หรือว่าตอนแข่งจริง
ตอน qualify
qualify ก็หมุน
ถ้ามีใครจำได้บางแสน qualify ลงรอบแรกไปอะค่ะด้วยยางมันยังเย็นอยู่เนาะแล้วก็
โอ้ ใช่แล้วพื้นมันอ่ยู่ใกล้ทะเลมันก็มีขี้เกลือเนาะมันก็ลื่นอ๋อแล้วก็หมุนเลยตอนตกใจ
หมุนใช ใช่ค่ะ ใช่ หมุนแล้วก็ตกใจ แต่ว่าก็ดึงสติได้
ก็เรียกว่าต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับน้องน้ำปั่นจากรถเล็กมาเป็นรถใหญ่แล้วก็การแข่งขันในรายการ
ใช่ค่ะ
Toyota Gazoo Racing Motorsport นั้นก็จะมีทั้ง circuit กับ Street Circuit ถูกไหม
อืม ใช่ค่ะ
Street Circuit กับ circuit หนูชอบอย่างไหน
ชอบชอบ circuit
ชอบ circuit มากกว่า
ชอบ circuit มากกว่าเพราะมันได้ฝึก
ถ้านั้นสนามที่ชอบที่สุด
ก็สนามช้าง
สนามช้างเพราะว่ามัน
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างที่จะขับง่ายแล้วเราคุ้นชินอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องถามว่าตำแหน่งในแต่ละสนามณตอนนั้นเนี่ยที่เริ่มแข่งขันคาดหวังไว้มากน้อยขนาดไหนก่อน
อืม ไม่คาดหวังเลยค่ะไม่ได้คาดหวังเลยเพราะว่ามันเป็นปีแรกด้วยแล้วก็ขับรถยากรถกระบะด้วยใช่ไหมคะก็ไม่ได้คาดหวังเลยไม่ได้คิดว่าจะได้โพเดียมด้วยซ้ำแต่ว่าในทุกสนามก็ได้โพเดียมติดมาตลอดเลยค่ะ
ก็คือติดโพเดียมทุกสนาม
ใช่ค่ะ
นี่ขนาดไม่ได้คาดหวังนะครับแข่งขันกัน5สนามสุดท้ายแล้วสิ้นสุด5สนาม เป็นแชมป์ประจำปี
เป็นแชมป์ประจำปีค่ะ
โอ้โห แล้วปีนี้ล่ะครับกับการแข่งขันในปีนี้ยังคงแข่งขันอยู่ไหมเอ่ย
ปีนี้ยังแข่งอยู่ค่ะแต่ว่าจะเลื่อนไปขับใน Lady Yaris ATIV อะค่ะ
Yaris ATIV Lady One Make Race นี่ได้กลับมาขับรถเล็กลงมาหน่อยแล้ว
ค่ะปีนี้ ใช่ <laughs> ก็พอไปเจออะไรยากๆแล้วก็กลับมาขับรถเล็กๆให้มันสบายตัวหน่อยไม่ต้องเครียดมากปีนี้ก็ไม่ได้เครียดเท่าปีที่แล้วค่ะ
ได้ลองขับรถหรือยังครับ
ยังค่ะ
ยังนะครับยังไม่ได้รถใช่ไหม
ยังไม่ได้ลองเลย ใช่
อ่ะถ้าอย่างนั้นให้เชิญชวนสมมุติว่าสาวๆ หรือว่าใครที่ชอบใน Motorsport โดยเฉพาะยิ่งสาวๆ หรือว่าเด็กหญิงอย่างน้องน้ำปั่นนะตอนนี้เป็นนางสาวแล้วเรียกเด็กหญิงไม่ได้ละลองเชิญชวนเข้ามาดูครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝากให้ผู้หญิงทุกคนที่กำลังดูน้ำปั่นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็น้ำปั่นเป็นผู้หญิงเหมือนกันขับกับผู้ชายมาตั้งแต่โกคาร์ทจนยันตอนนี้ก็มาขับรถยนต์แล้ว น้ำปั่นทำได้น้ำปั่นปีแรกน้ำปั่นก็เป็นแชมป์ประจำปีเลย น้ำปั่นคิดว่าผู้ชายกับผู้หญิงควรเท่าเทียมกันค่ะ และในวงการ Motorsport อะค่ะ ด้วยความที่มันถูกขึ้นชื่อว่าเป็นกีฬาของผู้ชาย ก็ผู้หญิงก็เลยไม่ได้หันมาดูกีฬานี้มาก อยากจะให้ทุกคนผู้หญิงทุกคนลองเปิดใจลองมาได้เข้าวงการนี้แล้วก็ ขับแข่งกันค่ะ
สนุกสนาน
ใช่
อย่างปีนี้เราลงรุ่น Lady ฉะนั้นบางคนที่บอกว่าอาจจะกลัวสู้กับผู้ชายไม่ได้
ใช่ค่ะ
มีรุ่น Lady ลงมาก่อน
ก็มีรุ่น Lady ให้ลงใช่ค่ะ
แต่ปีนี้ต้องติดตามครับ เพราะว่าปีที่แล้วน้ำปั่นนั้นแข่งกับผู้ชาย นักแข่งผู้ชายใน Hilux Revo One Make Race แล้วปีนี้อาจจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเธอหรือเปล่าไม่รู้ต้องติดตามเชียร์กันด้วยกับน้องปั่นปัณฑาริน ทวยเดชกับในรุ่นการแข่งขัน Yaris ATIV Lady One Make Race เนาะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องน้ำปั่นมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ครับเราพักกันสักครู่หนึ่ง และช่วงหน้ากลับมาพบกับการแข่งขันในรุ่นสุดท้ายนั่นก็คือ Corolla Altis GR Sport One Make Race กลับเข้ามาในช่วงนี้ครับ อย่างที่บอกไว้เราจะไปกันที่รุ่นของ Corolla Altis GR Sport One Make Race ในรายการแข่งขันของ Toyota Gazoo Racing Motorsport ครับ ซึ่งแชมป์ประจำปีของรุ่นนี้ครับ จะได้สิทธิ์และโอกาสของการก้าวเข้าสู่การเป็นนักแข่งมืออาชีพกับ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ซึ่งถ้าจะลองไล่ย้อนกลับไปครับว่ามีใครกันบ้างที่ได้แชมป์ประจำปีในรุ่นนี้และได้ก้าวเข้าสู่ทีมใหญ่ ก็คงจะต้องเริ่มจากในปี 2021 ซึ่งถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งหลังจากที่เคยได้แชมป์ไปเมื่อปี 2014 ครับ เพียวหงปาน และขยับถอยไปในปี 2020 กับนัทจัง ทันชนกเจริญสุขวัฒนะ นักแข่งสาวคนแรกและคนเดียวในขณะนี้ที่ได้ก้าวเข้าสู่ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ขยับย้อนกลับไปอีกนิดนึงครับในปี 2019 กับนักแข่งร่างเล็กอย่างเจ้ากล้ากฤษวสุรัตน์ซึ่งในปัจจุบันนี้ครับก็ต้องถือว่ากล้านั้นเป็นกำลังสำคัญของทีมเลยทีเดียวครับ ย้อนกลับไปพอแค่หอมปากหอมคอแล้วกันครับ เพราะตอนนี้สาวๆ หลายๆ คนนี้อยากจะเจอกับเขาคนนี้แล้ว นี่คือแชมป์ประจำปี Corolla Altis GR Sport One Make Race 2022 และในปีนี้ครับ 2023 เขาก้าวเข้าสู่นักแข่งอาชีพกับ Toyota Gazoo Racing Team Thailand คนนี้ครับณดลวัฒนธรรม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรียกว่าดลแล้วกันเนาะ
ครับผม
น้องดลต้องถามว่าเริ่มแข่งขัน One Make Race ได้ยังไง
เลือกลงรายการ Toyota One Make Race เพราะว่ามองว่ารถทุกคันเท่ากันหมด เราสามารถแสดงฝีมืออยู่ที่คนขับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรถอะไรทั้งสิ้นเลยแล้วก็เป็นรายการที่เข้าถึงง่าย
ครับ
ไม่ได้เข้าถึงยากจนเกินไป
ก็เลยตัดสินใจเลือกรายการ Toyota Gazoo Racing Motorsport
ใช่ครับ
แต่ต้องย้อนกลับอีกว่าก่อนที่คุณจะมาสมัครแข่งขันกับเขา ฝึกซ้อมยังไง
จริงๆก่อนแข่งขันก็ฝึกซ้อมเยอะตั้งแต่ลุงหวัดเอกประวัติเพชรรักษ์
ลุงหวัดก็คือเอกประวัติเพชรรัตน์
ใช่ครับสอนแรกๆแล้วมีพี่แจ็คเลมหวาดสอนนิดๆหน่อยๆก็พอไปแข่งได้แต่พอเริ่มแข่งก็ได้มีโอกาสพบนักแข่งหลายๆท่านมีพี่บูมพี่กล้า
ครับ โอ้โห
ช่วยสอนเยอะ
จากรายชื่อที่ณดลบอกมานี่เรียกว่าระดับหัวหัวของประเทศทั้งนั้นเลยที่เขาเรียกว่า training ถูกไหมแล้วก็ให้คำแนะนำกับณดลจนเข้ามาเริ่มแข่งขันปีแรกก็คือปี
ครับ 2020
2020 ก็คือรายการของ Toyota Gazoo Racing Motorsport เลยปีนั้นลงทำการแข่งขันในรุ่นของรุ่นรถอะไรครับ
ใช่ครับ Vios One Make Race
เป็น Vios One Make Race ปีแรก
เป็น Vios ปีแรกเลยครับ
ผลงานปีนั้นเป็นยังไงครับ
ผลงานปีแรกจบที่ 6 ประจำปี และได้ขึ้นโพเดียม 3 รอบ ก็ถือว่าเกินคาดและเป็นแรงบันดาลใจให้ผลักดันทางด้านนี้ต่อ
ใช่ไหมเพราะคุณไม่เคยลงทำการแข่งขันมาก่อน
ใช่ครับ
นะครับฝึกซ้อมแล้วมาลงปีแรก ขึ้นโพเดียม3สนามคะแนนสะสมประจำปีอยู่อันดับที่6ก็ไม่เลวปี 2021 ครับ
ปี 2021 ไม่ได้ลงทำการแข่งขันเลย เนื่องจากว่าไปเรียนต่างประเทศ
อ๋อต้องกลับไปศึกษาต่อให้จบก่อนตอนนี้จบแล้ว
ใช่ครับ จบแล้วครับ
เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่เมืองไทยปี 2022 คุณก็เลยลง
Altis GR Sport One Make Race
นั่นหมายถึงว่าคุณใช้เวลาแค่2ปีเท่านั้น จากเด็กที่ชอบรถ มาลองแข่งรถ และเพียงเวลา 2 ปีที่ลงทำการแข่งขัน คุณก้าวเข้าสู่ระดับมืออาชีพ
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ทำให้ผมมายืนในจุดนี้ได้ณตอนนี้นะครับ มีขอบคุณต้องขอบคุณลุงหวัดพี่บูมพี่แจ็คพี่กล้า
ตอนนี้เข้ามาเป็นรุ่นน้องของพี่กล้าแล้วนะครับ สนามที่ณดลคิดว่าท้าทายที่สุด
ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าบางแสนท้าทายสุดครับ สนามมันยาว 3 กิโลกว่าถ้าจำไม่ผิด
ครับ
มันก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดหลายจุด สมมุติว่าภูเก็ตมันยาวแค่
ครับ
1 กิโล โอกาสที่จะผิดพลาดต่อรอบน้อยกว่า เพราะบางแสนมันยาวแล้วก็เป็นโค้งต่อเนื่อง บางทีเราผิดพลาดตั้งแต่ต้นโค้ง แล้วมีโค้งต่อมาที่ ใช้โค้งแรกเนี่ยต้อง carry speed เข้าโค้งแรก มันก็จะต่อไปเยอะ
คือมันเป็น domino effect
ใช่
คือถ้าพลาดโค้งนี้มันไป
ไปยาว
ทั้งรอบเลย แล้วรอบหนึ่งกว่าจะได้แก้ตัวใหม่ก็ต้องรออีก 3 กิโลกว่า
ใช่
ต้องบอกว่านอกเหนือจากการแข่งขันในรูปแบบ One Make Race ที่รถเหมือนกันหมด แล้วพอมาเจอสนาม Street Circuit ซึ่ง คุณก็ไม่สามารถไปซ้อมเองได้ วันศุกร์นี้ว่างจะไปซ้อมที่บางแสนมันทำไม่ได้ถูกไหม
ถูกต้อง
ฉะนั้นทุกคนยิ่งเท่าเทียมกันหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับ แต่จากการลงแข่งขันครบ 5 สนาม คุณเป็นแชมป์ประจำปี อย่างนี้ผมพอจะเรียกได้ไหมครับว่า Motorsport ในปีที่ผ่านมาของณดลนอกจากฝีมือทักษะความเก่งแล้วยังมีเรื่องดวงเรื่องความเฮงด้วย
ใช่
สนามแรก
บางแสนตอนแรกก็ qualify มาอย่างดีเลยสตาร์ทที่ 2 แต่ด้วยความที่เราไม่คุ้นชินกับเกียร์
ครับ ครับ
ออกตัวไม่ดีหล่นไปที่ 4 เราก็ทำดีที่สุด เราก็ตามข้างหน้าไม่ให้อยู่ในระยะที่เราแซงไม่ได้แต่เผอิญข้างหน้าเขาไปสะกิดกันเองแล้วโดนปรับ
ครับ ครับ
เราก็มีโอกาสที่จะได้ขึ้นมา โดยที่เราไม่ต้องแซงเขาก็ได้ เพราะว่าคันข้างหน้าโดนปรับอยู่แล้ว
ตอนนั้นเรารู้อยู่แล้ว
รู้แล้วว่าเขาปรับ
แสดงว่ามีการสื่อสารกับผู้จัดการทีม
ใช่ครับ
สนามที่2ครับ
สนามที่ 2 อันนี้เป็นโชคไม่ดีของเรา เรา โดนชนก่อน
ครับ
แล้วก็ พอโดนชนรถก็เลยเกิดปัญหา ก็เซ็งๆ แต่
เซ็งเซ็งมันเซ็งแน่นอน
<laughs> พอหลังการแข่งขันแล้วคู่แข่งเราที่จะทำที่ตอนแรกที่ดูว่าคะแนนจะโดดไปเยอะ
ครับ
ทำให้เราต้องทำคะแนนไล่ตามเยอะขึ้น
ไล่ตามเยอะ
เขาก็โดน disqualify
อ๋อ
ด้วยเหตุผลเทคนิค
ก็ทำให้ตำแหน่งกลับมาอยู่ที่เรา
ใช่ครับ ก็ทำให้
สนามที่ 3ครับ
สนามที่ 3 สนามที่ 3 นี่ น่าจะพึ่งโชคเยอะสุด qualify มาไม่ดีอยู่ที่
เกิดอะไรขึ้น
5
ครับ
เข้าโค้งแรกโดนแซงไป 1 คัน
เหลือมา6ละ
6 แล้ว แต่ว่าพอเข้า T4 ก็ดูทรงข้างหน้า ข้างหน้าเอาแน่ ก็เลยถอยมานิดหนึ่งข้างหน้าชนกัน 2 คัน แล้วก็ติดที่เขาชนกันอยู่อีก 1 คัน
เรียบร้อยเลย
กลายเป็นที่ 3
เราขึ้นมาที่3ทันที
แล้วก็ที่ 2 โดน drive through ก็เหลือแค่ที่ 1 แหละ เราก็จบการแข่งขันอยู่ที่ 2 ก็พอใจแล้ว
สนามที่ 4
สนามที่ 4เราก็เริ่มเก็บคะแนนแล้วเรารู้ว่าเรานำอยู่เราเสี่ยงมากไม่ได้ ก็สตาร์ทที่ 2 หล่นไป
ครับ
1ตำแหน่งเราก็โฟกัสกับแค่ดันบังข้างหลังแหละ
อยู่ที่ 3
ไม่ต้องสู้อะไรแล้ว
รักษาตำแหน่งอันดับที่ 3ไว้
ใช่ครับเพราะคำนวณดูมันก็ทำให้เหนื่อยน้อยลงสนามสุดท้าย
ครับแล้วก็มาถึงสนามสุดท้ายสนามที่5
ตอนนั้นรู้สึกว่าถ้าจบต่ำกว่าที่ 6 ที่ 7 จะไม่ได้แชมป์ ก็เลย ตั้งใจแล้วไม่บู๊แต่พอไม่บู๊นี่ก็ คันข้างหน้าเขาบู๊กันมีคันหนึ่งออกจากการแข่งขันไปเราก็สบายขึ้นจบอันดับที่ 2
ก็ขยับอันดับขึ้นมาอัตโนมัติสุดท้ายจบที่2ผลรวม5สนามคุณเป็นแชมป์ประจำปีและได้ก้าวเข้าสู่
ใช่
Toyota Gazoo Racing Team Thailand รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกภูมิใจกับตัวเองนิดนึงเพราะว่าตั้งตอนเริ่มแข่งรถขึ้นมา2ปีที่แล้วไม่เคยคิดว่าจะได้มาถึงจุดนี้ กะว่าแข่งรถเล่นๆแต่มันก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ไม่เล่นแล้วตอนนี้คุณเป็นมืออาชีพแล้ว
ไม่เล่น
แล้วสำหรับการแข่งขันใน ฤดูกาลปี 2023 นี้นะโดนรู้ตัวหรือยังครับว่าจะได้ลงทำการแข่งขันในรายการอะไรรุ่นอะไร
พอทราบแล้วครับว่าปีนี้น่าจะได้ลง B-Quik Thailand Super Series รุ่น Super Compact ครับ
รุ่น Super Compact เดี๋ยวนะ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ไม่ได้ลงรุ่นเล็กมานานแล้ว ตอนนี้มาลง Super Compact ใช้รถอะไรครับณดล
ใช้รถ Yaris Body One Make Race ที่วิ่งอยู่ในทุกวันนี้ครับ
Body One Make Race เราจะสู้ไหวเหรอ
ได้ข่าวว่าได้ Modify เพิ่มนิดหน่อยน่าจะสู้ไหวอยู่นะครับ
ไม่หน่อยมั้งครับ <laughs> มีอะไรบ้าง Modify อะไรบ้างบอกได้ไหม
มีเครื่อง 1,500 เทอร์โบ 1 NZ Turbo
1 NZ Turbo
แล้วก็เป็นเกียร์ Sequential
เกียร์ Sequential แหม่ combination นี้มันคุ้นๆนะ 1 NZ Turbo แล้วก็เกียร์ Sequential Sadev
ครับผม
น่าจะเป็นการ develop ต่อเนื่องมาจาก CHR คันที่แข่งขัน 25 ชั่วโมงในทีมของ Redeem ถูกไหม
ถูกครับ
แล้วก็มีการเก็บข้อมูลเก็บ Data เพิ่มเติมแล้ว develop มาใส่ให้กับรถของณดล
ครับผม
เอาเป็นว่าก็คงต้องติดตามเชียร์ฝากถึงคุณผู้ชมครับ ติดตามเชียร์ณดลหน่อย
ฝากติดตามเชียร์ณดลวัฒนธรรมลงแข่งขันในรุ่น Super Compact ในรายการ B-Quik Thailand Super Series ในนามทีม Toyota Gazoo Racing Team Thailand ครับ
โอเค ก็ต้องอย่าลืมเชียร์พ่อหนุ่มคนนี้ด้วยกันคนที่มาทั้งฝีมือมาทั้งดวง ปีนี้ผลงานของเขาจะเป็นยังไง วันนี้ขอบคุณณดลมากๆ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เด็กที่มีความฝันที่ชอบในกีฬามอเตอร์สปอร์ตแล้วเขาเลือกบันไดของ Toyota Gazoo Racing Motorsport เพื่อเป็นบันไดขั้นแรกของเขา และตอนนี้เขาได้ก้าวเข้าสู่การเป็นนักแข่งมืออาชีพเรียบร้อยแล้วในสังกัดของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand นั่นก็เป็นการยืนยันถึงสิ่งที่ผมบอกคุณผู้ชมได้เป็นอย่างดีครับว่า Toyota Gazoo Racing Motorsport เป็นบันไดขั้นแรกของคนที่รักในกีฬามอเตอร์สปอร์ตและการก้าวเข้าสู่การเป็นมืออาชีพ สำหรับ Toyota Gazoo Racing Motorsport 2023 ในปีนี้ครับ ผมได้ข่าวมาว่ามีการเปลี่ยนรถแข่งด้วย ส่วนรถคันนั้นจะเป็นรุ่นอะไร หน้าตาแบบไหน สเปคยังไงบ้าง อดใจรอสักครู่ช่วงหน้าผมจะเล่าให้ฟังครับ คุณผู้ชมครับเราได้พูดคุยกับแชมป์ประจำปีในทุกรุ่นของการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport 2022 ก็คือปีที่แล้วไปแล้ว เรียบร้อยครบทุกท่านครับ และในปีนี้ครับกับการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport 2023 จากปีที่แล้วที่เราได้มีการเปลี่ยนรุ่นการแข่งขันจากรถ Vios One Make Race เป็น Yaris One Make Race ในปีนี้ครับที่กำลังจะเกิดขึ้นก็มีการเปลี่ยนรถที่ลงทำการแข่งขันเช่นกัน นั่นคือรถในรุ่นของ Vios Lady One Make Race ในปีนี้จะใช้รถรุ่นใหม่อย่าง Yaris ATIV Lady One Make Race ครับ ซึ่งรถแข่งต้นแบบที่ทางอาโต้เป็นผู้รับผิดชอบในการจัดทำรถแข่งครับ ก็ได้นำรถแข่งต้นแบบลงทำการวิ่งทดสอบในการแข่งขันจริงมาแล้ว กับการแข่งขันในรายการ Idemitsu 25 ชั่วโมง Super Endurance การแข่งขันแบบมาราธอนครับที่ต้องวิ่งแข่งขันกันต่อเนื่องถึง 25 ชั่วโมง โดยได้นักแข่งจากนักแข่ง Vios Lady One Make Race เป็นผู้ขับแข่งจริง เพื่อทำการทดสอบจริงครับ และจากการแข่งขันตลอด 25 ชั่วโมง รถแข่งต้นแบบของ Yaris ATIV Lady One Make Race ก็สามารถแข่งขันได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีปัญหาใดๆกับตัวรถ พร้อมกับจบการแข่งขันแบบขึ้นโพเดียมอีกด้วย นั่นเป็นสิ่งตอกย้ำครับว่ารถแข่ง Yaris ATIV Lady One Make Race พร้อมแล้วที่จะลงทำการแข่งขันในปีนี้ และมาพร้อมกับสาวๆ หน้าใหม่ที่ตัดสินใจลงทำการแข่งขันในปีนี้อีกหลายท่านเลยทีเดียวครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของรายการเราในวันนี้ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารปฏิทินการจัดการแข่งขันของรายการ Toyota Gazoo Racing Motorsport ได้ที่ Facebook Fanpage Toyota Gazoo Racing Motorsport Thailand และในอาทิตย์หน้านี้ครับ อย่าลืมติดตามเชียร์พวกเขา Toyota Gazoo Racing Team Thailand ที่จะลงสู้ศึกการแข่งขัน B-Quik Thailand Super Series 2023 สนามแรกสนามเปิดฤดูกาล และก็ติดตามข่าวสารของพวกเขาได้ที่ Facebook Fanpage Toyota Gazoo Racing Team Thailand ครับ ในวันนี้ผมโอ๊ตกุลชาติรูวัฒนะ และรายการ Motorsport Pushing the Limit ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับใครที่กำลังเดินทางอยู่ ไม่ว่าจะทั้งขาไปและขากลับ ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยสวัสดิภาพ เราพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งวันที่ 1 พฤษภาคม วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ